ไม่ได้ใช้แมกมานะผม7 วัน 7 วันฉีดพอได้ใช้มันก็มีแมลงกวน มีใบงอใบหงิก มีเพลี้ยไฟเพลี้ยอะไรมันก็มีใบเรือใบอะไรตอนนี้พอใช้แมกมานี่10 วันเนี่ย10 กว่าวันที่ใช่ว่ามันดี เห็นว่ามันดีอ่ะไอ้เพลี้ยไฟเพลี้ยจักจั่นพวกเนี้ยมันไม่ค่อยอ่ะคือยอดของเราอ่ะพูดง่ายๆว่าไม่เป็นใบเรือ เดือนกูฉีดสัก2 ครั้งมันก็ยังดีนะ
เดือนหนึ่งฉีดแค่2 ครั้งจากปกตินี่เดือนหนึ่ง4 ครั้ง
สี่
สั่งแมกมาเอามาผสมกับยาฆ่าแมลงครั้งที่2แล้ว ตอนนี้กี่วันฉีดครั้งหนึ่ง
ตอนนี้13 วันอ่ะ13 วันฉีด
13 จาก 7 วันเป็น 13 วันนี้
13 วัน
สวัสดีครับ วันนี้อยู่ที่สวนของพี่ผู้ใหญ่บุญช่วยตำบลวังว่าอำเภอแกลงจังหวัดระยองครับผม สวัสดีครับพี่ผู้ใหญ่ครับ
สวัสดีครับ
สวนของพี่ผู้ใหญ่กี่ไร่ครับ
ตรงนี้4 ไร่ฮะ
ครั้งแรกที่สั่งแมกมามาใช้แล้วผสมยาฆ่าแมลงตอนที่สั่งครั้งแรกเป็นยังไงบ้างครับ
มันก็ดีฮะมันดี
ดีตั้งแต่ครั้งแรกเลย
ดีตั้งครั้งแรกเลยนะครับ มันก็เห็นผลนี่ว่าเรื่องเพลี้ยไฟเพลี้ยจักจั่นเนี่ยมันไม่ค่อยมากินเราแล้วที่ผมว่าหยุดใช้
ครับ ซื้อครั้งแรกเห็นผลดีด้วย แต่ว่าตอนที่หยุดใช้เนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
ดี มันก็มีแมลงมากวนเหมือนเดิมมันก็มีเพลี้ยจักจั่นเพลี้ยไฟเนี่ยมันคือมาดูดน้ำเลี้ยงใบหอเป็นใบเรือหมดอ่ะมัน
ครับ ทั้งใบห่อใบหงิกใบงออะไรประมาณนี้
ใบหงิกใบงอนั่นแหละประมาณนั้นนะ
คิดยังไงถึงสั่งแมกมารอบที่2
เราเคยใช้มาเอามาใช้ก็นี่ว่ามันแพงอะเรามาใช้แล้วมันได้ผลดีนะลองลงทุนคุยกับลูกสาวว่าลงไหนไปเอามาลองมาใช้ก็นี่สั่ง2
ครับ ครับ
ลิตรเลยที่แรกเอา2
สั่งสอง
ลิตรเลยใช้อีกก็ใช้มันก็ดีขึ้นเนี่ยมองมันก็ดี
เห็นการเปลี่ยนแปลงที่มองเห็นเป็นสัมผัสได้เนี่ยเห็นการเปลี่ยนแปลงประมาณไหนบ้างครับสมบูรณ์
มันก็ สมบูรณ์ดี
เพลี้ยแมลง
ก็ไม่ค่อยรบกวนไม่รบกวนเลยนะไปเดินดูได้เลยไม่มีใบงองอีกเลย
ไม่มีรบกวน ครับ ปกติถ้าไม่ใช้แมกมาฉีดเฉพาะยาฆ่าแมลงอย่างเดียวนี้กี่วันฉีดครั้งหนึ่งครับ
ก็ 7 วันฉีดอาทิตย์นะทุกอาทิตย์
ถ้าไม่ฉีดเนี่ยมันจะเป็นไงฮะ
ไม่ฉีดมันก็เพลี้ยพวกเพลี้ยไฟเพลี้ยไอ้จักจั่นเองมันก็จะลงรบกวนเพราะว่ามาวันพวกเนี้ยเพราะว่าถ้าวันเดียวปุ๊บเนี่ยวันครบกำหนดไม่ฉีดปั๊บมาเราจะเห็นเลยว่าต้นนี่ที่ว่ามันกำลังใบมันจะรอใบดูดน้ำเลี้ยงให้เห็นเลยว่าใบงออีกเห็นเลยมัน
ใบ ทั้งใบงอหงิกแล้วมีใบร่วงไหม
ร่วง ร่วงใบร่วงมีเลย
ใบร่วงด้วย
เราเห็นเลยเพราะว่านี่เรื่องจริงเพราะว่าเราก็บอกว่าเคยว่า
ครับ
มึงฉีดยาไม่ถึงเปล่ามันไม่ใช่มันพวกไอ้พวกเพลี้ยไฟไรแดงนี่มันลง
เลี้ยมันลง ครับ
มันตีเราในที่แรกเราก็ไม่เป็นเราก็ไม่รู้เราก็ใบงออย่างงี้มาใบแห้งใบงอร่วงมันไม่หมด
ครับ ทั้งที่ใช้ยาฆ่าแมลงก็เอาไม่อยู่
เอาก็เอาไม่ค่อยอยู่อะมัน
แล้วสั่งแมกมาเอามาผสมกับยาฆ่าแมลงครั้งที่2แล้วตอนนี้กี่วันฉีดครั้งหนึ่ง
ตอนนี้13 วันอ่ะ
13 วันแล้วยังไม่ได้ฉีด
เนี่ย13 วันฉีด
13 วันเพิ่งมาฉีด
เพิ่งมาฉีดไปเมื่อวานเนี่ย13 วัน
จาก7 วันเป็น13 วันนี้
13 วันยืดระยะเวลาไปประมาณ5 วันสบายสบายเลย5 วันเรื่องจริงนะ5 วันว่าไม่ได้ฉีดอะที่แรกก็กลัวว่าเดี๋ยวเพลี้ยไฟจะลงอะไรจะลงเพราะผลท้ายแล้วก็มาเดินดูเอ๊ะมันไม่มีนี่หว่าไม่มีแล้วก็ประหยัดพวกยา
ครับ ทั้งยา
แรงงานแล้วประหยัดหมดแล้วน้ำมันรถอะไรเราประหยัดหมดมันก็ดีขึ้นนะเลยก็เดือนกูฉีดสัก2
แรงงาน ครับ
ครั้งมันก็ยังดีมา2 ครั้ง3 ครั้งทั้งที่ 3 ครั้งเนี่ย
โอ้ครับเดือนหนึ่งฉีดแค่2 ครั้งจากปกตินี่เดือนหนึ่ง4 ครั้ง
สี่
โอ้ทำให้เปลืองทั้งยาทั้งแรงงาน
ใช่เพราะว่าผมคุ้มยิ่งว่าไม่ต้องฉีดบ่อยเนี่ยค่ายาว่าอยู่ประมาณ 3,000
3,000 เนี่ยคือตอนที่ไม่ใช้แมกมา
ไม่ได้ใช่แม้ว่าเนี่ยก็สั่งยามาคิดค่ายาทั้งหมดว่าไอ้ตัวนี้เท่าไรเอามาหมด
ครับ คือคำนวณต้นทุนไว้อาทิตย์หนึ่งถ้า 3,000 4 ครั้งก็2
12,000 เงิน2 ครั้งอยู่ประมาณ
แค่ 6,000
6,000
ประหยัดไปครึ่งหนึ่งเลย
ถึงประหยัดแน่ๆแน่นอนเลยเพราะว่านี่ยังไงก็ยังลดต้นทุนมาเยอะลดแน่ๆ
ครับ ก็ ครับว่าแมกมาแพงนี้สรุปแล้วคือไม่แพงนะช่วยประหยัดยา
ไม่เป็น ใช่
โอ้
ที่แรกคิดว่าแพ้มาตอนหลังอ่ะผมใช้ยาจับใบด้วย
ครับ แต่ก่อนนี่คือใช้ยาจับใบกับยาฆ่าแมลง
จับใบด้วย
เอาอยู่ไหมฮะ
ก็มันเนี้ยก็มันก็เหมือนมันก็มีมัน
เหมือนเดิม 7 วันก็ต้องฉีดเหมือนเดิม
ฉีดเหมือนเดิม
เปลี่ยนจากจับใบมาเป็นแมกมาผสมยาฆ่าแมลงเหมือนเดิม
แต่ไม่ได้ใช้ยาจับใบ
ยาจับใบตัดทิ้ง
ไม่เคยใช้เลยไม่ใช่เลยยังอยู่เหมือนเดิมเนี่ย
อย่างนี้คุ้มค่าไหมฮะ
เรื่องจริง คุ้ม
หนึ่งเห็นผลไม่ต้องฉีดบ่อย
ไม่ต้องคิดบ่อย
ประหยัดค่ายาไม่เสียเวลา
ถูก ใช่
ประหยัดแรงงานแล้วก็ที่สำคัญคือผลผลิตเราไม่เสียหายสวยแล้วก็ไม่เสียหาย
ก็เดี๋ยว สวย สวย พูดยังไงเนี่ยมองเนี่ยใบไม่มีงองอีกเนี่ยมะเนี่ยมันแตกมาเนี่ยมันแตกมารุ่นหลังเนี่ยใบเริ่มนะเริ่มแววลาดมา
ครับ ครับ โอ้ไม่เสียหายแล้วก็ไม่มีหงิกงอ
ไม่มีเนี่ยดูได้เลยนะมองเนี่ยไม่มี
ครับเช็คได้เลยนะ สวนของพี่ผู้ใหญ่คือผมดูแล้วสมบูรณ์แล้วก็สวยงามมากจริงๆครับ ดูแลเองใช่ไหมฮะ
ดูแลเองฮะ
มีประสบการณ์มาก่อนไหมฮะ
ไม่มี
เอาจริงเลยฮะ
ไม่เคยนี่ครั้งแรกในชีวิตเลยว่าเนี่ยแต่ปีเนี้ยว่าจะเอาให้มีแต่ก็ว่ามึงต้อง
เอาให้เต็มที่เลย
เอาเต็มที่แล้วเพราะว่าต้นมันสมบูรณ์แล้วมันดี
ครับ ครับพี่ผู้ใหญ่ผสม ถังกี่ลิตรฮะ
ถัง 1,000 ลิตร
1,000 ลิตร
1,000 ลิตร
รอบหนึ่งฉีดกี่ถังหรือว่ากี่ลิตรฮะ
ที่ใช้ ฉีดยาทิ้งอ่ะพันน้ำ 1,500 ลิตร
1,500 ลิตรในถัง 1,000 ลิตรนี่ใส่แมกมาไปเท่าไหร่ฮะ
250
ได้ผลเลย
ได้ผลเลยเนี่ยใส่250ทุกครั้งเลยที่ใส่มันเนี่ย
ครับ ทุกครั้งเลยใช่ไหมโอ้เยี่ยมเลยครับ
เนี่ยใส่มัน เรื่องเป็นยังไงถ้าไม่เคยใช้ก็ลองใช้ดูได้ผมไม่ใช่ว่าไม่หวงมาดูได้เลยทุเรียนนี่มาดูได้ที่บ้านนี่เรื่องจริงใครพระ
อ๋อมาดูสวนที่บ้านพี่ผู้ใหญ่ได้เลยอยู่ตำบลวังว่า
ได้ หวังว่าอำเภอแกลงจังหวัดระยองหมู่ 12มาดูได้
หมู่ 12ครับผม
เนี่ย
สวนตอนนี้เป็นสวนที่สวยงามแล้วก็สมบูรณ์มากๆเลยครับมืออาชีพจริงๆครับพี่อยากเชื่อว่าพี่ผู้ใหญ่จะทำครั้งแรกแล้ว
ครั้งแรกจริงๆไม่เคยมีสวนมาก่อน
ครั้งแรก โอ้ คนอื่นเขาทำครั้งแรกเขาตายแล้วตายอีกแต่พี่ผู้ใหญ่ ทั้งสวยทั้งสมบูรณ์ แล้วก็ต้นก็สวยงามเป็นต้นคู่ด้วย
เนี่ยก็เห็นมีทั้งคู่ทั้งเดียวเนี่ย
วันนี้ต้องขอบคุณพี่ผู้ใหญ่บุญช่วยมากๆเลยครับผมขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับครับครับแมกมาเยี่ยมจริงๆ